ีได้รับการประสานงานจากกรอรธรรมชินชนครับว่าสถานการณ์ในโรงเรียนเราสินค้าร์ดปกติในการจับผิดติแล้วนะก็ขอให้ผู้จัดการช้างนะครับไม่ยืด้ย้ายกลับเข้าห้งเรียนได้ครับครับ